ท่านผู้ชมครับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอากาศค่อนข้างร้อน จึงมีคนใช้พัดลมเพื่อช่วยลดอุณหภูมิในปริมาณที่สูงมาก แต่บางครั้งอาจจะมีคนหลงลืมที่จะปิดพัดลมจนทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน
อ้าว หนุ่ยเห็นพี่พัดลมเลยกะ
อันบ่ฮู้กาบัดเดี๋ยวนี้โรงเรียนเฮามีพัดลมประหยัดพลังงานแล้วเนอะ
พัดลมประหยัดพลังงาน
ใจ้พัดลมประหยัดพลังงาน พัดลมพลังงานหาร 3ไงล่ะ
แล้วหนูจะได้หอพัดลมประหยัดพลังงานหารสามมา
อยากฮู้กาตัวหมูเปิ้นมาเลยเนอะ
ขอผมตามไปดูด้วยคนได้ไหมล่ะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพัดลมประหยัดพลังงานเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง อย่างที่เขาเรียกกันว่าหารสองใช่ไหมครับ
นี่ล้อพัดลมพลังงานหาร 3ของเฮาอ่ะ
อะไรนะหารสามเหรอครับ
พัดลมพลังงานหารสามนี่ก็คือหารแรกจะเป็นโหมดตรวจจับการเคลื่อนไหว สำหรับโหมดต่อไปก็คือโหมดอุณหภูมิ สำหรับโหมดสุดท้ายก็คือโหมดตั้งเวลา ไปได้ห้องพัดลมพลังงานหารสามสุดยอดก็
อ๋อ ดีมากเลยช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้นเยี่ยมเลย
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองจริงๆเลยครับ พัดลมพลังงานหารสามผลงานชิ้นนี้น้องๆเขาประดิษฐ์คิดค้นกันขึ้นมาเองเลยนะครับแต่เอ๊ะว่าแต่ว่าเขาไปเอาแนวคิดดีๆแบบนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
แนวคิดมาจากที่ว่าประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนนะครับแล้วก็ พัดลมจะมีใช้ทุกบ้านแล้วก็จะเป็นแบบว่าสำนักงานทุกสำนักงานก็จะมีพัดลมใช้ ถ้าเรา หาทางประหยัดได้คือแบบว่า ช่วงที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยครับให้มันตัดการทำงานไปได้ ก็ มันอาจจะช่วยประเทศชาติประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้เยอะครับ
คิดดีทำดีจริงๆเลยนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมต้องเรียกว่าพัดลมพลังงานหารสามด้วยล่ะครับมันช่วยประหยัดได้ยังไงล่ะครับน้องๆ
พัดลมพลังงานหารสามมันเป็นพัดลมที่ช่วยเราประหยัดได้3ทาง ทางแรกก็จะเป็นการตรวจจับการเคลื่อนไหว สมมุติว่าไม่มีคนอยู่หน้าพัดลม พัดลมก็จะตัดการทำงานเองครับ และส่วนที่2ก็จะเป็นการตรวจวัดอุณหภูมิ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเราตั้งไว้ 25 ใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส ถ้าลงมาถึง 25 ปุ๊บ พัดลมก็จะตัดการทำงานครับ แล้วก็หารที่3เป็นการตั้งเวลาปิด ตัวอย่างก็จะเป็นแบบว่าเวลาทำงานนะครับ 8 ชั่วโมง พอถึงเวลา 8 ชั่วโมงปุ๊บ พัดลมก็จะปิดเองครับ
และผลงานชิ้นนี้น้องๆเขาได้ส่งเข้าประกวดสิ่งประดิษฐ์ทางด้านพลังงานกับโครงการ PTT Youth Camp 2009 และได้รับรางวัลชนะเลิศในระดับอุดมศึกษาคว้าถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งจัดโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนด้วยนะครับท่านผู้ชม
สิ่งประดิษฐ์ที่เด็กๆได้ทำขึ้น จะช่วยประหยัดไฟฟ้าได้มากขึ้น ถ้าคนไทยทุกคนหันมาให้ความสำคัญและตระหนักถึงคุณค่าของพลังงาน ช่วยกันปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ ก็จะช่วยประเทศชาติประหยัดทรัพยากรได้อีกทางหนึ่ง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน